สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาทำเมนูไก่บ้านรวนปลาร้าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ วิธีทำง่ายๆค่ะนำไก่นะคะไปรวนกับกะทิก่อนค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องข่าตะไคร้นะคะลงไป ต่อไปนะคะเราก็จะใส่น้ำปลาร้าต้มสุกนะคะ อันนี้ต้มแล้วก็กรองเอาแต่น้ำนะคะ ต่อไปค่ะเราจะเติมน้ำกะทิส่วนที่เหลือนะคะ รสดีนะคะ น้ำมะขามค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไก่บ้านรวนปลาร้าค่ะ สวัสดีค่ะ